ฉันมีข่าวร้ายสองเรื่องจะบอก อยากฟังเรื่องไหนก่อนล่ะ
ให้เดา โปรเจกต์ของเราไม่ผ่านใช่ไหม
เธอการภู เธอเดาถูกไหม
ฉันไม่รู้หรอก
อาจารย์ยกตัวอย่างของกลุ่มหนึ่งให้ฉันดูนะ มันทำให้ฉัน ถึงกับอึ้งอ่ะ พูดอะไรไม่ถูกเลย
อะไรเหรอ
กลุ่มที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูอ่ะเป็นกลุ่มของจอย ในกลุ่มของจอยนะ มีชื่อของการภูอยู่ด้วย
จริงเหรอ
อาจารย์บอกว่า เธออยู่กลุ่มของจอยมาได้เกือบเดือนละ
คือ ฉันก็อยากจะบอกกับพวกเธอมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มยังไงอ่ะ
เริ่มยังไงอะ อย่างเธอ สะกดคำว่าเพื่อนยังไม่ถูกเลย
ส้มซ่า ใจเย็นก่อน
เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเธอเป็นเห็นแก่ตัวเธอเห็นกลุ่มอื่นดีกว่าแล้วเธอก็ไปอ่ะเธอทิ้งเราทั้งที่งานยังไม่เสร็จอ่ะเธอเอาตัวรอดเหรอเธอเห็นกลุ่มอื่นจะทำให้เธอจบได้แล้วเธอก็ไปใช่ไหม เธอเป็นเพื่อนแบบไหนกันแน่เนี่ยฮะเธอเป็นเห็นแก่ตัวที่สุดเลยนะสิ่งที่เธอทำนะ วันหนึ่งเธอจะได้รับผล ไปเลย ฉันอยากเห็นหน้าเธอฉันอยากเห็นหน้าเธอฉันอยากเห็นหน้าเธอ